ในคลิปนี้นะครับผมจะพายูทูบเบอร์หลากหลายคนนะครับมาทำการเล่น Minecraft แต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับผมจะเอาพวกเขามาแกล้งไว้ทุกคนเพราะว่าวันนี้ Datapack ที่ผมเอามาลงคือชาวบ้านน่าโกรธนะครับชาวบ้านตัวนี้นะครับผมจะทำการแดกทุกสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ในโลก Minecraft รวมถึงตัวคุณด้วยนะครับผมไปดูว่าชาวบ้านน่าโกรธคนนี้นะครับจะแดกพวกเขาหรือว่าพวกเขาจะสามารถฆ่าชาวบ้านก่อนไปดูได้เลยโอเคพี่เฟรม
ครับผม
ในวันนี้นะพี่ผมจะให้พี่มาทำการบุกหมู่บ้านนะพี่นะหมู่บ้าน
ไม่
villager นะพี่เอาละพี่บุกหมู่บ้านได้เลยคือภารกิจในวันนี้นะผมมีภารกิจให้พี่ทำพี่ฆ่า
เฮ้ย
villager พี่ฆ่า villager ครบทุกตัวผมให้เงินพี่เลย
เดี๋ยวนะมีแท่งไม้เดี๋ยวฆ่าทุกตัวเลยเหรอ
villager มันไม่ตีพี่นี่
เออว่ะมันตะโกนเลยมันตีนะ
อ๋อผมฆ่าก่อนเลยพี่ก่อนก็ได้โอเคเดี๋ยว
เย้ยต้องอย่างนี้สิ
ผมมาภารกิจพี่นะถ้าพี่ฆ่า villager เลยพี่ไม่ตายนะพี่นะผมให้เงินพี่เลยครับผม100พี่
ตัดไปเออต้องอย่างนี้สิวะ
พี่กด shift ตีมันนะพี่กด shift ตีมันนะกด shift แล้ว
อ๋อต้องกดชิปเหรอเค
กด shift ตีหลังมันก็ได้พี่ลองดู
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเคไม้พี่แรงขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม้กายสิทธิ์
โอ้ ไม้พี่สุดยอดเลย
พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่ไปกด shift กด
เออ เฮ้ยมึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอ
shift ตีแบบตีตัวเดียวตีตัวเดียวพอตีตัวเดียวพอ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าพี่เฟรมทำภารกิจผิดพลาดครับผมไปพี่เฟรมไม่ได้ตังค์แล้วจบ
เอ้าแค่นี้
อะไร เฮ้ยพี่ไม่สงสัยว่าตัวมันคือตัวอะไรอ่ะเอานี่ไปเอาชุดเกราะไปชุดเกราะไปให้ภารกิจใหม่ชุดเกราะไปพี่ลองใส่ชุดเกราะไปสู้กับมันดูดิ
เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ยหัวโตด้วย
เฮ้ยพี่มันไล่แดกชาวบ้านแล้วพี่ต้องฆ่ามัน
แค่ เออมันไล่แดกชาวบ้านแล้วฟันมันหลอนโอ้ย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 เฮ้ยมันเร็วด้วยมันเร็วด้วยโอ้ยเฮ้ย <laughs> ดูฟันมันทองด้วยเลยดูฟันมันทองด้วย
เฮ้ย ฟันทองว่ะ
โอ้โห
แค่
ทองไล่กัดมันไล่กัดพี่มันไล่กัดพี่บอลมันไล่กัดพี่โอ้โห
มันกัดโหดป่ะกัดโหดป่ะพี่เอาดาบไปเอาดาบไปผมให้ดาบแล้วหลังพี่หลังพี่หลังดาบฆ่ามันพี่ฆ่ามัน
โหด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  เจอเจอเจอ
เออ
โอ้ยแค่เอากลับไปเหมือนเดิมแล้ว
ตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมแล้วพี่
สรุปเดี๋ยวลองชิปดิลองชิปตีไม่โดน โอ้ถ้าเรากดชิปแล้วตีมันจะกลายร่างแค่
กด shift ตีไก่ล่างแม
โคตรโหด่โคตรโหดโคตรโหด
เอาว่ะเอาว่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยเฮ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 ้ยเออ
สรุปนะครับพี่เฟรมทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับผมนะ
โอ้ยมันเก่งมันเก่งเลยเนี่ย โอ้เสียดายเสียดายเงินร้อย
แม่พี่เฟรมและความโหดร้ายของวิลเลจไอตัวนี้นะพี่นะพี่ลอง game mode หนึ่งดู
เนี่ยทำไมวะเดี๋ยวเก็บบทเดิม
นี่พี่ดูนะวิลเลจเจอร์ตัวนี้ความโหดร้ายของมันนะพี่ก็คือว่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนร่างใช่ป่ะมันจะนั่งไล่แดกวิลเลจเจอร์ตัวอื่นไป
ไปทำไมวะ ใช่ โอ้โหแล้วได้กินหัวขาดด้วย
แล้ววิลเลจเจอร์ตัวอื่นเนี่ย จะเหลือแค่หัวดูดิเนี่ยพี่ดูนะมันไล่ดูมันไล่กิน
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้
โอ้โหยังโหดเลย
ดู
เอาแล้วโดนซอมบี้กัดไหมมันโดนซอมบี้กัดไหม
ไม่รู้ว่าต้องลองดู
โอ้มันกัดเฉยๆเลยว่ะโอ้มันไม่สวนไม่สวนไม่สวน
อ๋อมัน ไม่สู้ซอมบี้ว่ะมันไม่สู้ซอมบี้ พี่ดูเนี่
เย้
ยวิลเลจเจอร์ตัวอื่นมากันเยอะๆใช่ป่ะไอตัวนี้แม่งดูดิ
โอ้โหโอ้โห
หู
มันกินได้ทีละหลายตัวเลยว่ะ
ใช่ครับทุกคนดูดิวอบ
จริงๆโหดจริงเดือด
เคสวาปามวิลเลเจอร์แล้วมีเสียงแบบตอนกินด้วยแบบกรุบกรุบกรุบอะ
โอ้โห เออ ใช่แต่ทำไมมันระเบิดวะดูดิ
ไม่รู้เลยคือแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าพอเราตอนเนี้ยคือถ้าเกิดสมมติเราให้บล็อก emerald กับเขาอะเขาจะกลับกลายเป็นร่างเดิม
อ๋อแล้วเขาก็จะระเบิดว่างั้นเถอะ
เขาจะระเบิดแล้วกลับเป็นร่างเดิม
เค
ก็คือแบบเหมือนวิธีการกลับร่างเดิมคือเราต้องให้
ของจริงว่ะ
emerald เขาตอนนี้เขาโกรธอยู่ไงเวลาที่เราไปตีเขาอะ
อ๋อตอนนี้โกรธอยู่ตอนนี้โกรธอยู่เลยไม่ได้
เราก็ต้องให้บล็อก emerald เขาก็จะแบบโอ้ได้เงินและอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามันโกรธแล้วเป็นอย่างนี้มันก็น่ากลัวมากเลยนะดูดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ได้เงินและอารมณ์ดีไง
โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้ยแต่อย่างนี้ดิวะ
นี่มันสัง อะไรได้เงินอารมณ์ดี
เออได้เงินแล้วอารมณ์ดีสุดยอดเลย
<laughs> นั่นแหละพี่เอ้ยเราไปเอาคนอื่นมาเอา
ไป เออ
คนอื่นมาเล่นดีกว่ามา
เออว่ะเฮ้ยเอามา
เดี๋ยวเราไปดูว่าเหลือใครบ้างนะครับผมไปโอเคเบนภารกิจในวันนี้ของมึงนะคือถ้าเกิดว่ามึงอ่ะสามารถข้าม
ลองดู มันจะสู้ได้เปล่า เฮ้ย
NPC หมดหมู่บ้านได้เอาเงินไปเลยเบน
นี่เอาไปเลยน้องเบนซ์นี่พี่ให้อุปกรณ์ดาบโง่ๆหนึ่งอัน
<laughs> ได้ไปพี่เฟรมเราต้องปล่อยให้เด็กคนนี้นะจากที่เขาได้เรียนรู้กับเราเราต้องให้เขาไปฆ่า
<laughs> เย้
NPC ถ้าฆ่า
เออ
NPC หมดนะเว้ยเอาเงินไปเลยโดยที่มึงไม่ตายนะเบนวงเล็บนะโดยที่มึงไม่ตายไปเบนไอ้ก่อนเพิ่งเบน
ใช่
NPC มันโหดมากเลยเบนนะเราต้องให้อุปกรณ์ดีๆเขาไปเว้ยเอาไปเบนไป
เออ โอ้ต้องให้ดีๆเลยเจ้
โอ้โห
โอ้โห
NPC มันโหดมากพี่ NPC มันโหดมากไปเบนฆ่า
ใช่
NPC ได้
ลุยเลย
โลขนาดเหรอพี่แค่พี่เกิร์ฟ
เอ้ยแต่ต้องกดชิปค่าแล้วเฮ้ยเจ้
อุ้ย กด shift ฆ่ากด shift ฆ่าเบน
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ย กดเฮ้ยมันเริ่มฆ่า
เดือดจัดเดือดจัด
NPC แล้วพี่โอ้
เดือดจัดโอ้ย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 
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่บึ้งมาแล้วพี่บึ้งมาแล้ว
เออมีลูกน้องมีลูกน้องลูกน้อง
โอเค ดูวิธีการสู้
เย้ เฮ้ยมันรู้วิธีสู้ว่ะสุดยอด
เอาว่า
ธรรมดาธรรมดา
ตาย
เย้
กด shift ตีกด shift ตีกด shift ต่อย NPC ดิกด shift ต่อยดิ shift แล้วต่อยดิ
เออเป็นไงล่ะสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย
มันดี
เออ
เอาว่าเอ้ยมึงทำไมมึงทำร้าย NPC ขนาดนี้วะเบน
เออมึงโหดจังวะ
ผมเคยผมเคย
มึงมันแย่
ผมเคยทำร้ายมาก่อน
เออผมก็ทำร้ายมาก่อนนะ
เรื่องแค่นี้ ผมชินแล้ว
เออ
ผมเคยทำร้ายเมื่อก่อนคืออะไรวะ
ผมเคยถล่มหมู่บ้านด้วย TNT
คือตอนเด็กๆใครๆก็เคยทำนะเว้ยการถล่มหมู่บ้าน TNT
เออมันเป็นการระบายอารมณ์ด้วย
อ่า
ไอ้เบน NPC มาแล้วเบน NPC มาแล้ว
เบนเนี่ยมีตัวนี้ไอ้เป็นตัวเล็กด้วย
หาของ
เบนตัวเล็ก NPC ตัวเล็กเบน
เบนเอาตัวนี้เลยเออเข้ามาเลย
ตัวนี้ดิ
เอ้ยโอ้โหเย่ยอด
เอาวะเอาวะ
ได้ของ
เอาว่ะมันกลายเป็นแบบเมืองมรกตไปแล้วเนี่ย
มันมากด
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยกลายเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ้ยเข้ามาเลย
เบ นฆ่ามันเบนฆ่ามันโอ้โห
เออ สุดยอดโอ้โหของจริงว่ะจริงว่ะ
เอาวะ เฮ้ย
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย พ่อรักกันจังวะ
แล้วว่ะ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 
เอาพี่เบน NPC เหลืออีก2ตัวเบน
เหลือเพียบเหลือเพียบเหลือเพียบใครเหลือบอกเหลือสอง
พี่อย่าพึ่งเอ้ย
เลยตาเลยล่าเลยล่าเลยล่า
โอ้ย เค
เลยล่า
ลองตี NPC ดิเอาว่ะ
เออสู้ให้ได้สู้ให้ได้สู้ให้หมดเดี๋ยวเลยเพียบเลยเนี่ยเต็มหมู่บ้าน
เลยแต่หมู่บ้านเลยเบน
เข้าบ้าน
โอ้ย NPC ที่ผมบอกเลยว่าตายยากมากนะครับทุกคน
เอ้ยนี่กัดล่างแล้วกัดล่างแล้ว กัดแล้ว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 
ไม่ต้องกดชิปเดี๋ยวบริษัท
เฮ้ยเดี๋ยวไปตัวนู้นไปดูแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยดูดิดูข้างบนดิ
โอเค
โอ้
ตายยัง
ลอยอย่างสูง
เอาว่ะเอาว่ะ ไอ้เบน
ว่าพี่
ชาว NPC เริ่มมานะเว้ยชาว NPC เริ่มมาแล้วนะเว้ย
เอ้ยเนี่ยแก๊ง NPC
คิดว่าฆ่าอะไรก็เข้ามา
เอ้
เอ้ยเอาวะเอาวะเอ้ยกัดว่ะกัดเจอกัดเจอกัดเจอคมเขี้ยวโอ้ย
ย เอาว่ะ โอเค เออมาครับถังเอาโว้ลุมซี
โอ้โห ลุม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  ลุมลุมโอ้ลุมลุมเจ
อู้
้
อู้
อุ้ย
โอ้โหระเบิดระเบิดเจ้
เฮ้ยวางน้ำทันวางน้ำทันด้วยเอาเฮียพี่พอดรักเอารักกันตรงนี้เฉย
บอดละ
มึงพอดรักอะไรกันตรงนี้ มันใช่เวลาไหม
เมียลมเลยตอนนี้ เจอกัดเจอกัดเจอกัด
โอ้พี่มันฆ่าได้ว่ะเฮ้ยมันโหดไปว่ะเบน
เฮ้ยมันเอาว่ะมันโหดว่ะทีนี้มันโหดจังวะ
ว้า
เออ เจอกัดตายเลยวะน่ะ
เฮีย สรุปคือ NPC มันโหดมากทุกคนนะ
เจอ กัดว่ะ
เฮีย เป็นภารกิจไม่สำเร็จนะเบนนะแม่
เออเว้นเลงเยอะเลยเบ้นดูดิ
เออแกล้งมันนะ
โอ้ย
โอ้เหี้ยฆาตกรรม NPC
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโอ้ย NPC ตก หลายคนตกใจเหลือเกินโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาคนสุดท้ายไปดีกว่าผมไปเอาละเกตภารกิจในวันนี้นะเกตเราจะให้มึงอะไปทำการหาหมู่บ้าน villager เว้ยแล้วก็ฆ่าคนในหมู่บ้านให้ได้นะกิจซึ่งเราจะมีของให้นายนะกิจนะน้องรักเอาไปเลยกิจน้องรักเอานี่ไปเอาชุดเกราะหนังไปฆ่า
นะพี่
villager เนี่ยกิจจะใช้ของเยอะแค่ไหนชินเชียวนะกิจนะตอนนี้ต้องหาหมู่บ้านให้เจอก่อนกิจหาหมู่บ้านเลยกิจ
นั่นไงนั่นไงพี่ข้างหน้า
เฮ้ยจะหมู่บ้านแล้วกิจเอ้ยอย่าเพิ่งก่อนถึงหมู่บ้านต้องตอบคำถามก่อนกิจ
ใช่พี่ อ่าตอบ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 
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
สอง
2 บวก 2
สี่
4 บวก 4
แปด
โอเคไปเถอะคำถามมันไม่ใช่คำถามอะไรยากหรอกคำถามย่นเวลาให้10
เออ
นาทีจะได้ใส่โฆษณาได้ไปเอาละ
ABC
แม่
ต้องฆ่า ABC ใช่ไหมพี่
yes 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 yes
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอะกิจ
อะไรอ่ะ
เรากดชิปตีดิ
อะไรอ่ะพี่
โอ้
อู้
เขาเรียกว่า NPC กระเด้งกิจ NPC กระเด้ง
อู้ ชอบเลยอุ้ยเฮ้ยทำไมหัวไม่ใหญ่อุ้ยอุ้ย
หุ้ย เฮ้ยกิจหนีกิจหนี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 
พี่มันจะกินผมมันจะกินผมพี่มันจะกินผมพี่
โอ้ยกิจมันวิ่งเร็วมากกิจกูช่วยไม่ได้นะกิจกูเป็นคนดู
ไม่ ไม่ไม่ ไม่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 เอ้ยไม่ทันหรอก
สู้มันกลับกิจสู้มันกลับใช้ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายในการแดกมันกลับกิจโอ้ทุกคนตอนนี้นะครับกิจไม่น่าจะรอดนะครับดูจากทรงนะครับผมเก็บทรงไม่อยู่นะครับระเบิดตายไปแล้วนะครับผมโดน
เออเออ เออ
NPC ระเบิดอัดหน้าไปแล้วนะฮะโอ้โห้
โอ
ฟาดคอนะกิจนะฟาดคอไม่เป็นไรกิจไม่เป็นไรรับได้อย่างมีโอเคครับผมนะสรุปกิจทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนหน้าดีกว่าผมว่าเป็นไงนะฮะไปเอาล่ะตอนนี้ในสุดเราก็พาผู้โชคร้ายคนมาละไม้ภารกิจในวันนี้ของมึงนะคือการที่ว่ามึงต้องฆ่า villager ให้ได้เว้ยเอาล่ะแต่ villager มัน
โอ้ ง่ายๆว่ะพี่
ถ้าเกิดฆ่า villager ถ้าฆ่า
villager
villager โดยที่มึงไม่ตายเอาเงินไปเลยไหม
มีเงินด้วย
เอาไปเลย100ถ้าฆ่าได้ไม่ตายเอาดิแบบเล่น
เย็ด
Minecraft ฆ่า villager ทั้งหมู่บ้านใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีหรอกได้100ฟรีๆ
อืมพี่ใช่ปกติผมก็ฆ่า villager อยู่แล้วอ่ะอืม
การแบบขโมยของฆ่า
ไหนดูสิ
villager ขโมยของนี่เป็นสิ่งที่คนเล่น Minecraft ควรทำเนาะ
จัดไปพี่อันนี้คือหวดเลยได้ปะ
กดเลยกด
เนี่ย
shift กดเลยกด shift กดเลย
โย่
โอ้โห ไปเลยมันโอ้ไม้มันอันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดนิดนึงน่าจะเป็นบั๊กของ
พี่ ไหน
Minecraft นะไม้ก็หาทางเอาตัวรอดแล้วกันนะไม้นะ
โอ้ยมันทำไมมันโหดอย่างเงี้ยเดี๋ยวหัวไม่กระโตไอ้บ้าพี่ถ้าผมหา
ไปไม้ไป
trick ได้ปะหา trick ได้ปะ
หาที่ไงก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าทำ trick ทันอะ
โย่เข้ามาไม่ได้ทันดีโย่
อะแด
เดี๋ยวรอวันหนึ่งนะไอ้ villager หัวโต พี่ผมอีกทีนึงคือตายเลยอ่ะ
เอาไม้มึงต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะไม้นะเอาตัวรอดให้ได้ไหม
เอางี้ดีกว่านะคนที่พี่ชวนมาทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่นานสุดกี่นาทีกันอะ
ก็นานอยู่นะแต่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็นานอยู่นะ
เกมอยู่นานกว่าคนอื่นนะแป๊บนึง
ก็โอ้ ชิบหายแล้วมันเร็วไม้ถ้าเกิดไม่รีบไปจัดการวิลเลจเจอร์ตอนนี้น่าจะแดกวิลเลจเจอร์คนอื่นตายหมดแล้วล่ะ
อ๋อวายร้ายเหรอเนี่ย
เอาวะ
พี่แป๊บนึงนะ
ได้ทำขนมว่าทำขนมว่าเฮ้ย
ฉันต้องอยู่นาน
ฉันต้องอยู่นานนี่เกมฆ่าวิลเลจเจอร์มาไม่ได้เกมเอาชีวิตรอด
พี่แป๊บนึงขอเวลานอกเวลานอก
โอ้ขอเวลานอกได้เอ้ยปรับเช้าก่อนเดี๋ยวมันมืดไปเดี๋ยว
ขอบคุณครับโอ้
มีตัวแจม
มาเลยบอกเลยได้หมดอะตอนเนี้ยมาอาหารครบละไงไอ้หัวโตโย
เอาดิ เย้
โย
trick เดียว trick
โย โย
เฮ้ย trick เดียวตี golem เลยนี่หว่า
โยโยโย เฮ้ยพี่
เออฆ่าได้คนหนึ่งแล้วว่ะเออ
นี่เหรอ ฮะอย่าบอกข้าทั้งหมู่บ้านอะนะ
เนี่ยกูหมายถึงฆ่าทั้งหมู่บ้านใช่ทีนี้กูหมายถึง
เดี๋ยว <laughs> พี่เหลี่ยมไว้เนี่ยเออพี่ก็ไม่ได้บอกนี่หว่าเฮียว่าไง
ไม่เหลี่ยม
เอ้า ทำไมอ่ะ
อะไรไม่มีอะไรนี่
ฮะ เฮ้ยผมว่าพี่เหลี่ยมแล้วแหละ
ไม่มีอะไรกลัวอยู่เฉยๆเนี่ยอะไร
เฮ้ย What
อะไรไม้ไม่เห็นมีเลย
ทำไมเขาไม่ตายอ่ะ
เอ้าก็ไม่เห็นมีเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยแม่งทุกคนครับ ผมว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ พี่ก็ฆ่าไม่ตายแน่เลยอ่ะ พี่เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ทุกตัวไหม ปัง
ก็เรียกว่าทุกตัวดีกว่านะ
โอ้พี่ผมยอมแพ้
กรอบ
ผมยอมแพ้
อะไรนะ ยอมแพ้แล้ว
ผมยอมแพ้เออยอมแพ้แล้ว
โอเค
พี่จะให้ผมอย่างนี้ทั้งเกมไม่ได้นะ อืม
เออ
เลือดผมก็ไม่ลดด้วย
ใช่มันก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก4 ชาติน่าจะจบได้
โอเคเอาทุกคน
สรุปก็คือยอมแพ้นะครับ
ผมว่าผม ครับผม
โอเคครับไม่ในที่สุดคุณก็ยอมแพ้แล้วกันนะครับผม
ครับผมอย่างน้อยผมก็เป็นผู้ฆ่าหัวโตได้ละ
ก็ เอ้ยคนฆ่าหัวโตได้ก็โอเคก็ถือว่าเก่งนะฮะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับไปที่มาโลกในวันนี้โอเค
ครับผมได้เลยครับผมมาก
สวัสดีครับเอาละคิวมึงโชคดีนะน้องที่มึงเป็นคนสุดท้ายขอให้มึงเอาละในวันนี้ภารกิจของมึงคือถ้าเกิดมึงฆ่าชาวบ้านได้ทั้งหมู่บ้านนะเอาเงินไปเลย100
เฮ้ย เฮ้ย100โอ้โหเอาดิพี่โอ้โหแค่100 ผมก็เอา
คือเรียกว่าแค่ชาวบ้านฆ่าหมู่บ้าน5 นาทีก็เสร็จเนาะ
เออมันแบบนิดเดียวมันก็แค่แบบชาวบ้านทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ฆ่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับผมไปคิวถึงเวลาไปฆ่าแล้วคิวไป
มามามา ได้เลยพี่
มาชาวบ้านไป
แค่ชาวบ้านเออหวัดดีอุ้ยพี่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 ไม่ใช่
อะไร
พี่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 เดี๋ยวชาวบ้านพี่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 มันไม่ใช่ชน
อะไรคิว อะไรมันเป็นชาวบ้านคิวชาวบ้านจริงๆ
พี่ ชาวบ้านบ้านเลยพี่โอ้โหพี่พี่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยคิวคนเราต้องรู้จักการเรียนรู้การต่อสู้คิว
ไม่มันจะไม่ต่อสู้ ชาวบ้านมันแก้แค้นเราแน่เลยพี่
ชาวมันถึงเวลารักแค่เราโอเคครับคิวไม่สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับผมผิดพลาดครับลาก่อนคิวมึงแพ้ขอให้โชคดีที่มึงโทรติดบายคิว
เออ
หลังจากที่เรามาอัดกับทุกคนได้นะครับผมก็ผลสรุปนะครับคือไม่มีใครสามารถฆ่าทั้งหมู่บ้านได้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ผมว่ามันก็เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่โอเคถ้าเกิดชอบอยากให้ทำคลิปแกล้งนี่กดไลค์ subscribe กำลังใจด้วยนะครับและคอมเมนต์ว่าอยากให้แกล้งอะไรนะครับถ้าผมหา Datapack เจอผมจะมารีวิวถ้าไม่เจอกูก็ไม่รีวิว bye